สุขสบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่านภายในประเทศหรือต่างประเทศ อยู่ดีมีแฮงทุกท่านพี่น้องเด้อ สบายดีเอฟซีอาเตะแม่ใหญ่เขียว อยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพเข้มแข็ง มั่นยืนรุ่งเรืองทุกท่านพี่น้องเอ้ย มาพบพ้อแม่ใหญ่เขียวอีกแล้ว คือเก่าเหมือนเดิมเนาะ ตื่นตามาแจ้งแสงอรุณมื้อใหม่ แม่ใหญ่เขียวลุกแต่เช้าแต่เสียวพี่น้องเอ้ย นึ่งข้าวเป่าไฟแล้วเสร็จสรรพ แม่ใหญ่เขียวถ่ายบรรยากาศบ้านแม่ใหญ่เขียวให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ บรรยากาศยามมื้อเช้ามันอากาศสิเยือกเย็นแน่พี่น้องเอ้ย หากบัดหาแต่สวยมาย่านอากาศฮ้อนอ้าวคือเก่าเด้ เบิ่งทรงเนาะ เป็นจั่งใดเด้ ทางสันเวียงจันทน์เฮาเนาะ ทางปากเซหรือว่าภายในประเทศลาว กับบรรยากาศคือบ้านแม่ใหญ่เขียวอยู่บ่ บัดนี้ทางประเทศไทยเฮาเนาะ บรรยากาศคือบ้านแม่ใหญ่เขียวอยู่บ่เนาะ ทุกๆจังหวัดเด้อพี่น้องเด้อ ที่ทักมาเป็นกำลังใจแม่ใหญ่เขียวทุกๆวันเนาะ คือบ้านแม่ใหญ่เขียวอยู่บ่ คือใด หลังจากนั้นแม่ใหญ่เขียวก็ย่างลงไปหา ลงสวนเด้อพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งไปชมนำกันว่าไผอยู่สวนเนาะ จากนั้นแม่ใหญ่เขียวก็ย่างอ้อมเฮือนไปพี่น้องเอ้ย เบิ่ง อากาศยามมื้อเช้าเยือกเย็น รักษาสุขภาพช่วยกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะเข้ามาสวนเนาะ แม่ใหญ่
สวัสดีพี่น้อง หดสวน
ขอบใจหลายๆ อยู่ดีมีแฮงเฒ่าเอ้ย
หดสวนกับหลานพู้น
เพิ่นหดสวน สวนก็บ่ได้มีหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ย
หมากมี่พี่น้อง
มะม่วงแอปเปิ้ลเฮาปีนี้คือว่าสิดกหน่อยเนาะ ยาย มันจับกันยังไคพี่น้องเอ้ย หดนี่เด้อยายเด้อ หดเหง้ามันเด้อยาย หดหลายๆโลด พี่น้องเอ้ย นี่นะ นี่ต่ำๆนี่ ปีกายนี่ บ่ละย่านหน่วยใหญ่กว่านี้ก็ย่านหล่นนะ ย่านตะหล่นพี่น้องเอ้ย เบิ่งมาชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สวนแม่ใหญ่เขียวก็บ่หลายดอก มีแต่เครื่องปลูกกินพอได้กินประจำวันเนาะ
พระเอกไล่ไก่แล้วไปเบิ่งเลย โอ้ ไล่จักไก่
สบายพ่อแม่พี่น้องลูกหล่ะ คนฮู้อีนางไหลหยังลูก
ไหล ไหล ตอนนี้เก่าอีกมา
พี่น้องเด้อ
แบบนี้ไปลูกจะลูกละ สวนน่ะ
ทางตาได้อลูก เพิ่นมาหดสวนนำยายเนาะ ยายคูณเนาะ แม่ใหญ่คูณเพิ่นพี่น้องเอ้ย ลุกแต่เช้าๆได้พระเอกนี่เนาะ นุ่งแต่ ขอโทษนำ นุ่งแต่แพมเพิร์สเด้อพี่น้องเด้อ ผมหมุนเข้าไปแล้ว โอ้ย ย่านงูลูกหล่ะ ย่านงู ย่านงู ออกมา ออกมา มา บ่หนาวอีก เสื้อก็บ่นุ่ง แม่ใหญ่อยากสินุ่งเสื้อให้
บ้องกลัว
กินขนมหลาย กินขนมหลายพี่น้องเอ้ย ตันดังว่าซั่น อันยังลูกหล่ะ
มีบ้อง
ไปเลยพี่น้องเอ้ย ลงมาส้มเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นลงมาหาเนี่ย
สวัสดีปะลุง
นั่นเป็นไวเป็นหวัดเป็นไอพี่น้องเอ้ย พระเอกซ่องกันนะ
ขอดีดาสิกินแน่ๆๆๆ สิสองแม่แล้วโอ๊ย ลุงซะ ลุงเอ้ย แกอยากกินหมักมี่ หมักกะนุน
มาส้มนำกันพี่น้องเอ้ย
กินได้
พระเอกซ่องบ่จักก้มจักขาบเนาะ บ่จักฮอดสบายดีพี่น้องเลย พระเอกซ่องขี้คุยหลาย
เป็นไปแล้วบ่
น่าสิบ่เฮ็ดแล้วบ่เฮ็ดได้พี่น้องเอ้ย น่าสิเฮ็ดแล้ว โยกโลดปุบปับโลด คนยังว่าขี้คุยแท้ ใหญ่มาแล้วบ่จักความเนาะลูกเนาะ ใหญ่มาแห่งขี้ปะลุยค่ะ แม่นพี่สังอันนั้นจกเข้าไปพี่สังคัน คันอีหยัง <laughs> คัน
จกง่ายง่าย
คันมกหม่ำบ่ลูกบ่ เอาขอโทษบิญญาบาดคำเลยพี่น้องเด้อ
คันหลังๆ นี่จะตุ่มค่ะ
บ่ลูกบ่
เนี่ยแต่เกาหลังเลย
ดู
หล่าเฮ็ดงามๆ ลูกอ่ะ เฮ็ดได้มืองามๆ มันนะ คือเฮ็ดแบบสั้นน่ะนะ เฮ็ดดีๆ ลูก งามๆ ลูก งามๆ เออ
สวัสดีปะลุง
หล่าเฮ็ดหยัง หล่ามาหดสวนบ่ลูกบ่
เออ
หดสวนนำไผ
น้ำเตาตา
นำไผลูกหล่า หล่าบ่ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้
ฮะ บอกนะไหม ไปบ่โรงเรียนน่ะ
ไปบ่ บ่ลูกหล่าไปบ่
เขาไปอยู่
ตามภาษาเด็กๆ พี่น้องเอ้ย ถามไปถามมาก็ว่าไปตัวที่เนาะ บ่จักบือจักบี้ไป 3 ปีเต็มๆ เลยได้พี่น้องเอ้ย 4 ปีเริ่มเข้ามาเลย ยังบ่ทันฮู้จักพี่สังเนาะพี่น้อง มีแต่แอบกินขนมแต่ละมื้อแต่ละวัน
ลูกทหารบ่
มา คือนี่เพราะว่าพี่น้องเอ้ย เพิ่นลูกไห้ เพิ่นตันดังพี่น้องเอ้ย มันเป็นหยัง มันเป็นหยัง เพิ่นว่าได้ แม่ใหญ่เขียวปลอดออกมาแล้ว กินขนม แม่ใหญ่เขียวว่าแม่ใหญ่เขียวอยากหายพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่เขียวหิวนอนแฮง <laughs> อันนั้นแล้วกินขนมว่ะ เบิ่งสิถิ่มลงไปให้กองกอยกัดคอเบิ่ง เบิ่งว่ะ แม่ใหญ่เขียวสิปบปลาเพิ่นว่ะ <laughs> หิวนอนพี่น้องเอ้ยเนาะ พ้นพวมนอนเนาะ แม่ใหญ่บาดค่ำแม่ใหญ่เขียวกันอยากหายแฮง
เอ้ย หลาโทษชวนบอกหลาโทษชวนกับไผ
ครับ ไปไหนลง
เอ้า ว่าเอาไปแล้วมันยังเงิง บักหลาบ่ไปบ่เฮือนมันยังเงิงบ่
หลาบ่ไปหาใหญ่เงิงครับบ่ลูกบ่
หาใหญ่เงิงไป
ว่านบักหลาไปใส่ลูกไปอันน่ะบ่ ไปไล่งัวบ่กับเฒ่าบ่ลูกบ่
หลา
เฒ่าพานบ่
บ่ลูก เบิ่ง เบิ่ง พัง พัง บ่าวให้พี่น้องฟังดู บักหลาไปไล่งัวอยู่ไส
อยู่ในบุญ
อยู่ในพุ้นก็บอกพี่น้องติ พี่ลูก เดี๋ยวเห็ดหน้ามันสิหัก
โอ้ย หดเพิ่นในหน้าเฮ้ย
เออ เดี๋ยวน้องก็สิตี <laughs> เบิ่งแม่ทูฮด ติ ติ จะได้นี่
มันดูพี่น้องเอ้ย หญ้าก็แม่ใหญ่โกนอยู่พุ้น
บ่ได้อันนั้นเด้ มันบ่ได้สะเทือนในน้ำนั่นแหละ
โอ้ย ห้องน้ำอุ่นๆ เนาะ สอแม่ใหญ่คูณอยู่พี่น้องเอ้ย
ให้มันงามนั่น
เอาได้งามงามบ่ลูก ตามภาษาพี่น้องเอ้ย เด็กๆ เนาะ
แม่คูณก็มาเอาหลาน แล้วก็หดฮั้วหดสวน ข้าวเป่าไฟ เออ
สวยใหญ่เขียวเนาะพี่น้องเนาะ
ล้างถ้วยล้างจานนั่นแหละพี่น้อง
แม่นแล้ว เวียกเฮือนการซ่านเนาะ
เอาหลานพร้อม หากแต่ว่าบ่ได้นอนนำเพิ่น
แม่นยังลูกล่ะ
นอนเฮือน
ฮะ ภูเขาพูนลงไป ป้าป้าจะลิ้นจนเจ็บลูกหล่ะปะ
ตัวนี้อีหลัง
เล่นลิ้นตามภาษาเด็กพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้กองไป
มันแตกลูก ฐานออกมา มันแตกลูก จะไปเฮ็ดเด้อลูกหล่ะ เจ็บเด้อลูกเด้อ
น้ำมันอีหลัง
เอามาเมียดปลูกดอกไม้ลูก
ปลูกดอกไม้เป็นหนัง
ม่วงพี่น้องเอ้ย ก็บ่จับมาปานใดเนาะ บ่สมดอกพี่น้องเอ้ย มากกน้อยคือว่าหั่นแหละ ยังน้อย หักหลายสมควรอยู่ได้ มะม่วงมันใหญ่เกี้ยวมันหลายต้นพี่น้องเอ้ย
รับน้ำหนักบ่ทันได้ หลายนี่ต้นนี้จับขนาดนี้ จับขนาดต้นนี้นะ
อันนี้ต้นนะ
ตั้งเป็น 10 20 โอ้โห ใหญ่หมดเลย
กินปานใดเนาะ หมากม่วงนี่เนาะ
กินปานใด ง่าย มะม่วงสุกพี่น้องเอ้ย จังหน่อย
มากินมะม่วงสุกแล้วแม่ใหญ่เขียวเด้อพี่น้องเด้อ แม่ใหญ่คูณ แม่ใหญ่เขียว
แม่ใหญ่คูณเด้อพี่น้อง
หาหมากมี่เนาะ ยังสองหน่วยบ่หมากมี่นะ
ยังสองหน่วย
กกนี่ กกนี่บ่เป็นเนาะ
นี่ผู้เลย
มาผู้นี่แหละ ปีกายนี่ได้กินหน่วยสองหน่วยพุ้น ปีนี้เพิ่นบ่เป็น จักหยังวะ
คือมีแต่หำละละ
มันบ่งามบ่จักยาย
ฝุ่นใส่บ่ ปุ๋ยใส่ นี่ สูตร 15 นี่
เนาะ
ปุ๋ยสูตร 15 นี่
แม่นแม่น
ปุ๋ยหมาก 15 นะ น้องเลยใส่ หดขาพร้อม หดเบิดทุกอันสุแนวพี่น้อง สี่ห้ามื้อหดเทื่อหนึ่ง ก็บ่ได้หดคู่มื้อ
มันหดคู่มื้อ มันมีบ่สองบ่อนหดพี่น้องเอ้ย นี่นะ บ้านแหน่กับปานนั้นเนาะ
หลายบ่อนหด
หลายบ่อนหด
ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย
ผู้เดียวเฮ็ด แม่ใหญ่เขียวก็ช่วยเล็กๆน้อยๆ ช่วยเพิ่นเนาะ
แม่เขียวก็ลงไปหานะจ๊ะ
พี่น้องเอ้ย
คูณกับหลาน
มาฮอดนี่ค่ะ สมมาพอควร แม่ใหญ่คลิปเขียวสิโพสต์คลิปเมียในก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอาเตะแม่ใหญ่เขียวเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจสู้ๆต่อไป
สบายดีพี่น้อง ยังบ่จบบ่
ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายสุดก็อวยชัยให้พรคุณศรีพระไตรแก้วทั้งสามและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะลูก จงบันดลบันดาลปกปักรักษาครอบครัวของพวกท่านให้อยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพเข้มแข็ง มั่นยืนรุ่งเรืองทุกๆท่านพี่น้องเอ้ย สบายดี บ๊ายบาย